ตึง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  สวัสดีทุกคนครับผมต้อนรับเข้าสู่เกม soulsaver Online นะครับผมผมKRITXZEEDกับ Sleep with Me เหมือนเคย คลิปนี้แน่นอนครับเป็น part ที่ ห้า แล้วสำหรับการเปิดกล่องของขวัญเป็นกล่องสุดท้ายนะครับผมเป็นกล่องที่ เอ่อ Gift Box ไฟว์ นะครับผมกล่องที่ ห้า นะฮะก็ เป็นกล่องสุดท้ายของ กล่องของขวัญทั้งหมดนะครับผมแล้วก็คลิปนี้จะเป็น คลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วกันเนาะก็เป็นการเปิดกิฟต์ห้าเนี่ยส่งท้ายปีไปเลยแล้วกันนะครับผมก็ เกินก็ต้องขอพูดก่อนแล้วกันว่า จะปีใหม่แล้วนะครับก็ อะไรที่ไม่ดีในปีนี้เนาะของทุกสำหรับทุกคนเลยนะครับก็ให้ทิ้งมันไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่ในปีใหม่นะครับผม ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะผ่านอะไรมาเยอะในปี สองพันสิบแปด เนาะ นะครับผมอะไรที่ดีก็เก็บไว้นะครับผมอะไรไม่ดีก็ปล่อยผ่านมันไปนะเพราะว่า เวลามันเอากลับมาไม่ได้แล้วหรือว่าไอ้สิ่งที่เราทำไปเนี่ย เราก็ได้แต่แบบเออเอามาเรียนรู้เป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนแล้วก็ ไม่ทำอีกนะครับผมแล้วก็ เริ่มต้นในปีใหม่นะครับผมก็ขอให้พรขออวยพรทุกคนนะครับผมมีความสุข มากๆในปี สองพันสิบเก้า ที่จะมาถึงนี้นะครับผมรวมถึงตัวผมเองด้วยแล้วกันเนาะ แล้วผมก็ปีนี้ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันนะครับผม ฮะไม่ว่าจะเรื่องความรักช่วงนี้โสดสนิทเลยจ้านะครับผมโอเค ในไหนคลิปนี้สุดท้ายแล้วนะผมเราจะมาเปิด box five บอกกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับผม Rice Punch White Rice Bean Bar นะผม Goat Milk นี่เป็นพวกยานะฮะ Blue Reindeer Nose อันนี้น่าจะเป็นของที่น่าจะ rare นิดนึง Green Reindeer Nose นะครับผม Star Furry Common Crab Channel นะมี Channel House Scroll Resurrection Scroll Round Tip Sister Purple Phantom Boy Egg Deer Antler Potion แล้วก็ Christmas Card นะครับ สรุปไอ้สี่กล่องที่ผ่านมาเนี่ยคือของดีๆมันมีนะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเราเปิดไม่ได้แต่ผมเห็นของในตลาดนี่ มีเยอะมากบางคนมันมีกล่องของขวัญขายเป็นเป็นพันกล่องเลย ไม่รู้เขาปาเองหรือว่าโปรกันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะผม แต่เยอะมากนะผมแล้วบางทีพวกชุดพวกอะไรเขาก็ drop กันนะแล้วแต่ดวงจริงนะครับผม มาเริ่มกันที่กล่องแรกเลยนะครับ เย้ goat milk นะครับผม นมแพะกินแล้วจะได้โตไวๆนะจ๊ะ Christmas card ที่บอกเลยว่ามาจนล้นคลังนะครับผม อ๋อ Deer Antler Potion เป็นยาทำมาจากเขากวางนะครับ Restore ห้าพัน เอ็ม พี ถือว่าน่าจะขายได้แพงอยู่นะครับผม Goat Milk นมแพะนะฮะ Christmas card ก็มาเช่นเคยนะผมไม่หยุดหย่อนถั่วแดงกวนนะผม Christmas card นะครับ Christmas card White rice อ๋อข้าวสารนะฮะ เอาไปหุงกันได้ จะบ้าเหรอ Star Fury Star Fury มาแล้วครับผม อ๋อ วิ่งดาวนะ วิ่งดาวนี่เห็นคนบอกว่าสวย สวยกว่าวิ่งหิมะนะครับผม วิ่งหิมะมัน คือช่วงนี้มันเทศกาลหิมะอยู่แล้วอะ คือวิ่งไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรเนาะ มันก็แบบ ถ้าดาวน่าจะเด่นกว่านะครับผม อันนี้ก็เป็นถั่วถั่วแดงนะ ถั่วแดง ข้าวสารนะครับผม Christmas card Christmas card goat milk นะผม White rice goat milk นะฮะ Christmas card นะผม Rice punch โอ้ ได้แต่พวกยาเนาะ Star Fury อ่า โอเค ยังพอมีของเอาไว้ให้เล่นกันได้นะฮะ เอ้า ได้ไข่ต้มด้วย Boy Egg นะครับผม อือหือถั่วแดงมาแล้ว Christmas card goat milk นะฮะ หวังว่ากล่องสีนี้จะได้ของดีนะฮะ แบบโอกาสนะ คือผมเห็นหลายคนอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปปากล่องอ่ะ ก็ปาแต่สีม่วง คือปาแต่กล่องเนี้ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรดีที่มันแบบ จะเรียกว่าดีกว่ากล่องอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วที่ผมเปิดมาทุกกล่องก็ไม่เห็นจะได้ดี <laughs> ดีอะไรดีเลยนะฮะ Rice Punch Rice Punch นะครับ Goat Milk Goat Milk นะฮะ เอานมแพะไปกินกันชิวๆนะจ๊ะ White Rice นะครับ Christmas Card Bean Bar นะฮะ Christmas Card Christmas Card Your bag is full อ่ะ โอ้ เต็มหัวเต็ม อันนี้ก็เต็มแล้วว่าห้าสามโอ้ปึ๊บ goat milk Bean bar เดี๋ยวขอไปขายก่อน ผมว่าบางคนก็ตกในอยู่ในสถานการณ์แบบผมคือ เปิดอะไรไม่เคยได้ของดีเลยเนี้ยก็เลิกปาดีกว่าอะไรเงี้ย แต่มันก็เหมือนเป็นการเวลไปในตัวนี่ขายได้เก้าร้อยแปดสิบนะ ได้เยอะอยู่นะฮะ ไข่ต้มเจ็ดร้อยยี่นะครับ goat milk สามหมื่นสองคือบางคนแบบ เออ ผมว่ามัน drop ง่ายเนาะ ตั๋วเงี้ย ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรครับ ก็เวลๆไปได้ตั๋วไปปาแบบ ชิวๆขำๆได้ของมาขายอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นตังค์เนาะ จริงๆกิจกรรม christmas นี่เป็นกิจกรรมที่เอาไว้หาตังค์เลยนะ อ่ะ เปิดตัวนี้ต่อเลยแล้วกันนะฮะ ใกล้ดิ ห้าสิบ ปึ๊บ อืม ข้าวสารรัวๆนะครับผม ไวรัส bean bar นะครับ bean bar rice punch นะครับผม christmas card รัวๆไปลูก รัวๆไป รัวๆไป อุ๊ย อ่า common carp นะผมได้ common carp อันนี้บวก physical attack สิบเปอร์เซ็นต์ for สิบห้า minute นะจ๊ะ ผมอยากบอกว่าไอเทมนี้ขายได้ตั้ง สองแสน อันละ สองแสน คือเอาจริงผมก็อาจจะไม่ได้ใช้อะไรมากมายนะฮะ นะผม แต่เราสามารถจริงๆก็คือเก็บ เก็บไว้ใช้เวลา พี วี พี หรือว่า ไปเวลได้อะไรเงี้ยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ แต่ถ้าใครโชคดีได้เยอะๆเนี่ยขายก็รวยเหมือนกันนะ นะฮะ โอเคครับ มาเหลือสามสิบกล่อง สุดท้าย christmas card ก็ยังไม่หยุดหย่อนที่จะได้นะฮะ เมื่อไหร่ผมจะขึ้นสองช่องแรกบ้างเนาะ christmas card อ่ะเต็มอีกละ ก็หลังจากนี้ก็ผมอาจจะไม่ได้มาปาหิมะอะไรแล้วเนาะ ก็เบื่อแล้วไม่ได้ของดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเข้ามาทำ quest ไอ้ซานต้าทุกวันแล้วกัน ผมแนะนำเลยว่าทุกคนต้องทำนะฮะ You must do it นะผมซานต้า quest ได้ของดีเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมได้อะไรมาอีกนะฮะ นี่ก็ได้แต่ goat milk bean bar ไข่ต้ม โอ้ holy shit หรือว่าเราจะไม่มีดวงกับกล่อง christmas วะ The last one เฮือ christmas card สุดๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราขอทำการขายของแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่า สรุปแล้วเนี่ยเปิดกล่องไหนดีที่สุดนะครับ <laughs> ผมว่ากล่องไหนเปิดได้ของแท้มันก็ดีที่สุดสำหรับคนนั้นแหละ จริงปะ นี่เขาก่อนผมทำเมื่อวานทำ quest เปิดได้มาหนวดสีขาวมาอีกแล้วนะครับ เคราสีขาวเยอะเอ้ยสีเหลือง Yellow Santa Beard นะครับผมถือว่าโชคดี แล้วผมก็ สรุปนะครับก็ ทั้งหมดทั้งมวลนี้มานะผมก็คือเกลือทั้งห้ากล่องเลยนะฮะแต่ถ้าพูดถึงการใช้ประโยชน์เนี่ย ที่เปิดได้บ่อยๆสำหรับคนไม่มีดวงแบบพวกเราๆหลายๆคนนะผมก็ กล่องหนึ่ง gift one ใช่ไหม gift one หลักๆก็คือที่ได้จะเป็น top เลยก็คือคุกกี้นะครับผม กล่องสองกล่องสองที่ top ผมให้เป็นผนึกแล้วกันนะผนึกเยอะมาก นะครับได้ผนึกดีนะครับผม กล่องที่ กล่องผนึกกับพวกจอบอะไรพวกนี้กล่องสามนะครับผมกล่องที่สามรู้สึกจะเป็น ของใช้พวกยาเนาะ แต่ว่าที่ที่ใช้ได้จริงก็จะเป็นพวก อ่าจอบทองอะไรพวกนี้ครับ ส่วนกล่องที่แล้วก็ หลักๆที่ได้ก็จะเป็นพลุ นะผมกล่องสี่กล่องห้าหลักๆที่ได้ก็เหมือนเดิมครับยาส่วนทุกกล่องที่ดีที่สุดคือ christmas card นะฮะ นะครับผมแล้วก็ผมว่าแล้วแต่ดวงแล้วกันนะว่าดวงใครจะโชคดียังไงนะฮะ แต่สำหรับของที่ดีที่สุดผมว่า Santa Quest ตัวนี้อย่าลืมมาทำทุกวัน มีโอกาสได้สีแดงแบบผมผมได้มาได้ เคราสีดำเคราสีสีเหลืองก็มีนะครับผม และอาจจะได้ของอื่นอีกมากมายนะผมก็อย่าลืมมาทำกันนะผม quest ซานตาคลอสนะฮะ ก็ สำหรับปีนี้นะผมก็หลังจากห่างหายไปนานช่วงนึงแล้วก็กลับมา ทำของ sso ปีหน้านะครับผม แน่นอนว่าเกม Ghost Online เซิร์ฟไทยเปิด ต้นปี สองพันสิบเก้า นะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นมกรากุมภาหรือมีนาอะไรประมาณนี้นะ ก็ต้องรอติดตามข่าวสารกันต่อไปมีกิจกรรมในเพจ God Like Game ก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าถามว่าผมยังจะทำคลิป Ghost อยู่ไหมก็ คาดว่าจะทำนะแต่อาจจะเป็นการทำที่แบบ ไม่ได้แบบว่า อะไรมากมายนะผมอาจแบบทำเกมเซิร์ฟไทยเปิด อาจจะไลฟ์สดตั้งแต่วันอาจจะ live stream ตั้งแต่วันแรกเลยวันที่เซิร์ฟเปิดเราก็เข้าไปดูกันว่ามันมี ความเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ส่วนไอ้ ระบบต่างๆเนี่ยผมเคยทำคลิปไว้เก่ามากคือถ้าไปย้อนดูใน YouTube ผมอะ ใน playlist มันก็จะมีเป็นเป็นร้อยร้อยคลิปเป็นร้อยคลิปเลยเกี่ยวกับเกม Ghost Online อันไหนที่ ไปดูได้ก็ดูก่อนแต่ถ้าเกิดมาเปิดใหม่คือมันจะมีแบบ หลายคนที่ไม่รู้แล้วก็จะชอบมาคอมเมนต์ถามคือมันมีคลิปเก่าๆอะไรเงี้ยบางทีผมก็ตอบให้ไม่หมดหรอก นะผมส่วนในเพจ Facebook อะไรเนี้ยก็ผมไม่ได้เข้านะก็ถ้าจะทักอะไรมาก็ ใต้คลิปแล้วกันช่วงนี้อาจจะได้ตอบอยู่นะครับผมแล้วก็ ถ้าเซิร์ฟไทยเข้าอาจจะมาเริ่มตั้งแต่ใหม่แบบเอ้ย แนะนำตัวละครว่า สายนี้สายนี้เป็นยังไง เพราะจากประสบการณ์ที่เล่นมาเป็นสิบปีนะครับ คือผมว่าผมก็ให้คำตอบได้แหละนะครับผมสำหรับ ผู้เล่นเก่าเนาะ นะครับผม ก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนก็ Happy New Year everyone นะครับผมก็ขอให้ Good luck นะผม Lucky in Love และ Lucky in Game เนาะทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย